ลองใช้ครีมกันแดดตัวดังจากญี่ปุ่นที่แพทย์ผิวหนังเขาวิจัยมาแล้วกว่า 50 ปีนะทุกคนเป็นกันแดดเนื้อน้ำนมของ ACSEINE กันแดดกันน้ำแต่ล้างออกง่ายมากเวอร์สูตรนี้ปังสมคำล่ำลือแค่ไหนพาเช็คพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK น่ารักทุกคนนะคะ ผิวสวยฉ่ำมงแบบสาวญี่ปุ่นเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้หมองมี item ดีๆมาบอก อย่างที่เกริ่นไปว่าเป็นกันแดดเนื้อน้ำนมจากญี่ปุ่นนะคะ inspiration เนี่ยมาจากเจตนารมณ์ของแพทย์ผิวหนังที่อยากจะปกป้องสุขภาพผิวของคนผิวแพ้ง่าย อยู่มายาวนานมากผ่านการวิจัยมาแล้ว 50 ปีแล้วคุณตัวเลขนี้หมองก็เพิ่งรู้นะ ญี่ปุ่นเขาเป็นต้นตำรับในแง่ของครีมกันแดดสกินแคร์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่แปลกใจว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงผิวดีมีออร่ากัน เคลมว่าป้องกันฝุ่น PM 2.5 ป้องกันมลภาวะนะคะ ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Perfect Veil ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ ACSEINE เนี่ยค่ะเขาเป็นตัวที่มาเคลือบเม็ดสีไม่ให้สัมผัสผิวโดยตรง เขาใช้ซิลิก้านะคะในการเคลือบเขาก็เลยทำให้ผิวดู bright ขึ้นได้ด้วยแหละนะคะ สูตรนี้หน้าตาแบบนี้ค่ะคุณเขาชื่อว่า ACSEINE Super Sun Shield Bright Fit SPF 50 บวก PA 4บวกนะเขาเป็นครีมกันแดดแบบ Physical Sunscreen 100%นะคะ ข้อดีแน่นอนว่าโอกาสระคายเคืองเนี่ยน้อยกว่าสูตรที่เป็น chemical แน่นอน สารกันแดดใช้เป็นตัวไทเทเนียมไดออกไซด์นะคุณไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยเป็น UV filter ที่กันได้ทั้ง UVA1 UVA2 แล้วก็ UVB จะมาทำหน้าที่โดยการที่สะท้อนพวกความร้อนรวมถึงรังสี UV เนี่ยออกจากผิวนะคะ ก็ลดพวกภาวะผิวที่เป็น sunburn นะ รวมถึงผิวหมองคล้ำจากแสงแดดได้ มีตัวต้านอนุมูลอิสระเป็นอนุพันธ์วิตามินซีเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือแมกนีเซียม ascorbyl phosphate ซึ่งถ้าเราไปดูงานวิจัยที่เขาใช้วิตามินซีมาทำงานร่วมกับสารกันแดดเนี่ยจะพบว่าเขาช่วยกำจัดแล้วก็ทำลายอนุมูลอิสระ คือลดโอกาสที่ผิวจะอักเสบหรือถูกทำร้ายจากแสงแดดได้ดีนะคะ ความพิเศษก็คือว่ามี MC Chitosan Veil ใส่มาด้วย มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยเพิ่มการซึมผ่านของสารที่เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย คืองานวิจัยนอกจากจะบอกว่าสารตัวนี้สามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้จริงเขาต้านมลภาวะได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์มาช่วยลดการเกิดเหงื่อ มีไฮดรอกซีเอซิโตฟีโนนที่เป็นตัวมาต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็แน่นอนนะเนื่องจากเป็นครีมกันแดดฉบับญี่ปุ่นนะคะ สูตรนี้เขาใช้ brilliant powder นะคะเข้ามาเป็นตัวช่วยสะท้อนแสง เพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวดู glow ดูเงาขึ้นมาได้ เป็นสูตรที่ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะเพราะฉะนั้นใครที่กังวลจากสารเหล่านี้มั่นใจได้ เนื้อครีมกันแดดคือเป็นเนื้อโลชั่นไหลแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างเหลว ตอนทาจะแตกตัวเป็นน้ำคือสบายผิวค่ะ วิธีการใช้แน่นอนว่าครีมกันแดดก็ต้องใช้ปริมาณให้มากพอนะก็คือเท่าเหรียญ10 บาทนะคะ แต่วิธีทาต้องค่อยๆทาคุณหรือจะแบ่งทาเป็น 2 รอบก็ได้รอบแรกเซตตัวแล้วก็รอบ 2 ทานี้จะทำให้ทาง่ายขึ้น เห็นไหมคะคุณว่าผิวหมอง bright ขึ้น1 step ก็คือปกติหมองจะเป็นคนผิวสีน้ำผึ้งสีแทนนะแต่อันนี้หมองว่ามันอาจจะด้วยความที่เขาเล่นกับแสงอะเพราะฉะนั้นผิวมันจะไม่ได้ดูวอกคุณแต่ผิวจะดู bright ขึ้นมา1 step นะคะ ตัวหลอดก็ clean แล้วก็แบบสวยคุณอยู่ในหลอดบีบนะคะ ขนาดกระทัดรัดพกพาง่าย ในวันที่เราอยากได้ลุคผิว glow ลุคผิวสุขภาพดีอะหมองชอบนะ แล้วเวลาที่ทาเนี่ยค่ะ ผิวก็ไม่ได้ burn นะคุณ คือบางครั้งอะเราไม่อยากรู้สึกว่าเราจะใช้อะไรที่มันหนักเกินไป ครีมกันแดดแบบ physical sunscreen ก็เป็นทางเลือกนะคะ โอกาสระคายเคืองต่ำใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางง่ายจริงๆค่ะ ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ เป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อคุณ SPF สูงก็คือ 50 บวก แล้วก็ PA 4บวกเลย สาย extreme สายออกแดดจัดหมองว่าก็ได้นะ เป็นสูตร non comedogenic แล้วก็ hypoallergenic ด้วยนะคะ อันนี้ก็ระคายเคืองต่ำไม่อุดตัน Acseine Super Sun Shield Bright Fit SPF 50 บวก PA 4บวกหลอดนี้นะคะ ขนาด 40 กรัมคุณราคา 1,100 บาทค่ะ ตัว Bright Fit ของ Acseine ตอนนี้เขามี Summer Promotion ด้วยนะคุณ คือลด 10% แถม gift set พรีเมียมมูลค่า 950 บาทเลย คุณที่สนใจสามารถหาซื้อได้หลายช่องทางเลยเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลเวิลด์ไอคอนสยาม หรือทางออนไลน์ก็จะเป็น Acseine Online Official Store Facebook Line IG มีหมดนะ เป็นอีกหนึ่งสูตร Physical Sunscreen ที่หมองมองว่าทำออกมาได้ดีนะคะต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะ แล้วก็ให้ผิวแบบ bright glow นะหมองว่าด้วยความที่ใช้สารกันแดดตัวเดียวแล้วดึง SPF ให้สูงมากเลยเนี่ยแปลว่าเขาใส่มาค่อนข้างเยอะ เวลาที่ออกแดดเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเออไม่ burn สาวๆที่ทำเลเซอร์หน้าอาจจะบางแล้วก็อาจจะมีรอย บางที2-3วันผ่านมาแล้วอะไรอยากจะแต่งหน้าแต่ยังจะมีรอยอยู่นิดหน่อยหมองว่าครีมกันแดดสูตรนี้มันช่วยให้ผิวแบบเล่นกับแสง bright ขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถลดโอกาสที่ผิวจะถูกทำร้ายจากแสงแดดด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่สาวผิวขาวแบบญี่ปุ่นอะผิวสีน้ำผึ้งแบบหมองให้แบ่งทา2รอบชีวิตจะง่ายขึ้น คือรอให้เซ็ตหน่อยหลังเสร็จเขาจะกลืนไปกับผิวคุณดีเลย ใครหาครีมกันแดดที่แบบผิวฉ่ำผิวสวยมงลงแบบสาวญี่ปุ่นนะแนะนำเลยนะคะ Acseine สูตรนี้นะใครเคยลองใช้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันแต่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKวันนี้ไปแล้ว